โอ้ย เบิ่งท่านผู้ชม เอ้า เต็มถ้วยบ่มีบ่นี่นี่นี่จุ่มเลยกะทาปืดข้าวเดียว
เปิด
สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับมื้อนี้
เสียบนหักสี่พัน
อยู่กับ บ่าวจิมคือเก่าเนาะ <laughs> ผู้ใดอยากสิท่าเนาะบ่เคยท่าจักเทื่อว่า นี่ครับมื้อนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์ เป็นหนึ่ง นี่ FC บ่าวฮ้อนเพิ่น อืมพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์คือ แฟนบ่าวจิมนะครับโอ้ยผู้ใดโฆษณา ยี่ห้อใดก็ลองเบิดเนาะนี่ หลังจากอ้าวปิดฝาปิดฝามันสิมันสิหกนะ อืมนี่ขวดหนึงนี่ทาได้เป็น โอ้ย หลายต้นพี่น้องเอ้ยได้เป็นสี่ห้าพันต้นพู้นแหละ เออทาจังไดเนาะวิธีทานี่ นี่เอาแปรงสีฟันเด้อจังสีเด้อ เนี่ยมาตัดครึ่งหนึง เฮาต้องมาสลาดเนี่ย ผู้ลางคนว่าโอ้ย อันโฆษณาเขาเจ้านะเขา
เพิ่นก็ซื้ออันนั้นเฮ้ยซื้อแป้งเล็กน้อยก็ได้
เอ้ยเอานี่นะเอานี่นะนี่เหลือใส่นี่เอามาตัดจังซี่เนาะ เออผู้ลางคนนะโอ้ยไปเชื่อคำคำเขานะ เขาอยากขายนะเขาให้เฮาเอาแปรงทาสีนะ โอ้ย จุ่มปืดเดียวมันก็เบิดแล้วเอามาเบิ่งวิธีทาเนาะ อันนี้ก็โอ้ย วิธีทาโอ้ยก็เอาต้นดีๆหน้ายางงามๆนี่แหละเฮาก็
บ่มี
อยากอายเขานี่ล่ะเฮ้ย
บ่มีเลย
เออ <laughs> บ่มีบ่นี่นี่นี่จุ่มเลยกะ
เปิด
ทาปืดข้าวเดียวนี่
เปิดเดียวก็ได้
พอแล้ว เออ
เปิดก็ได้
อันนี้เป็นยางเปลือกซองแล้วเด้อแบบจิ้มท่านี่นะเป็นยางแก่แล้วเนาะ เออ ไปแหวงพุ่นน่ะ นี่ท่านผู้ชม นี่ เออ
อืม
ปืดใส่จังซี่ เออ
หมดสวนก็บ่หมดเด่น
เออเบิดบ่เบิดพี่น้องนี่ซำนี้นะ สวนบักหลายนะเออ
เอาหลายแท้ ข้อยเทคืนแล้วยังหลายอยู่
จุ่ม จุ่มจุ่มแล้วทาจุ่มแล้วทาเด้อเพื่อความมั่นใจเด้อ ลากตั้งแต่หัวพุ่นน่ะลงมาทางใต้พุ่นน่ะมันยัง มันยังซึมกลับนะนี่เอ้ย
อิหยัง
แต่ว่าเอาตามความสำบายแหละเนาะท่านผู้ชม นี่จืบไปจังซี่
อืม
เนาะ เอาแน่ต้นน้อยๆนี่ต้นน้อยๆนี่ ท่านผู้ชมนี่ ต้นน้อยๆเบิ่งเด้อมื้ออื่นสิมากรีดให้เบิ่ง ต้นน้อยๆเขารอแค่แลจังซี่น่ะเขาเปิดไว้โลดแล้วเขาทาไว้ เออมันเป็นจังไดเนาะ อันอันนี้อันนี้อันนี้งวดที่แล้วใส่โซเล่ โซเล่ก็ขี้ยางก็ดีอยู่ ขี้ขี้ยางบ่ย่อยอะนะ แต่ยี่ห้อนี่เพิ่งลองใส่เนาะ ลองใส่แล้วมาเบิ่งว่าเฮากรีดยามมื้อคืนแล้วมันสิเป็นอะไรเนาะเออ เอามื้อนี้ ไป ไปล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อหลังจากกรีดแล้วเนาะ เอาสักหน่อยเนาะแล้วล่ะทาก็ได้ ยังเหลือเบิ่ง ยังเหลือได้ทาแล้วก็ได้ ผู้ลางคนบ่ฮู้ว่าทาเสร็จแล้วนี่ทาหม้องใดเนาะ ทาเนี่ยทานี่แหละ ปืดนี่ ทาใส่หน้าขีดเส้นมันนี่ บริเวณนี้ละ ทิ้งไว้ประมาณสิบสองชั่วโมงถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวค่อยมากรีดเนาะ แต่ว่าบ่าวจิมนะมันมันสิแห้งโพดนะ ตอนนี้ เที่ยงล่ะเที่ยงล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิกรีดตอนแลงเลย เออ <laughs> กรีดไว้แต่ตอนแลง เนาะ เอามันมันได้เบิดอ่ะท่านผู้ชมแต่ว่าทิ้งทิ้งทิ้งไว้ก่อนเนาะ ทาไว้แล้วก็ทิ้งให้มันได้สิบสองชั่วโมง หรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ เออให้มันซึมให้มันใจว่ามันซึมเข้าไปเนาะ เออเอาไปไปเบิ่งผลงานกัน มาชมผลงานกันเนาะ หลังจากทาแหละ เอออันนี้เป็นมีดสองมีดแรกกับท่านได้ทายโอ้ยฝนตก เออ นี่โอ้ยได้ครึ่งถ้วยอยู่ มาเบิ่งกรีดตั้งแต่ ตีหนึ่งเที่ยงแหละ เที่ยงแดดนี่เที่ยงแหละ เออ เมื่อวานนี่ทาเที่ยงเนาะแล้วก็มากรีด ตีหนึ่ง ได้หลายชั่วโมงอยู่ นี่เบิ่งได้ครึ่งถ้วยอยู่ ยางออกดีบ่ออกดีขึ้นอยู่กับ ขึ้นฮะ มันเป็น <laughs> มันเป็นอะไร เต็มถ้วยพอเจ โอ้โหนี่มันขึ้นอยู่กับต้นยางเด้อ นี่ ขึ้นอยู่กับต้นยางเด้อ ตอนนี้ก็กำลังที่เศร้าย่อยแล้วล่ะเออ ไปบ่ตะโพ <laughs> เบิ่งท่านผู้ชม เอ้า เต็มถ้วยแล้ว เอ้าบักหล่า บ่หยอดน้ำกรดบ่ เบิ่งตัวนี้ตัวนี้เครื่องถ้วย เออ กินแล้วต้องวันเว้นวันได้ ต้องมีมาตรฐานปุ๋ยก็ต้องใส่เด้ วันเว้นวันนี่นี่ นี่ต้นนี้โอ้ยต้นนี้บ่ค่อยออก อืมอืมผู้ลางคนว่าเอ้ยทาแล้วต้นมันสิโทรมบ่อาเบิ่งใบมันเนาะ เบิ่งใบมันฮู้ดอกเนาะ อยากสิว่าจังไดล่ะเนาะ
แทงยอดออกใหม่แล้วเว้ย
<laughs> เออ
เนาะแทงยอด
เออนี่ โอ้ยต้นนี้บ่ออก ต้นนี้บ่ออก นี่ต้นมันบ่ออกก็บ่ออกเด้ท่านผู้ชม เออแต่มันก็จะเพิ่ม เนาะเพิ่ม ให้มันได้หลายกว่าเก่านะ นี่อันนี้ โอ้ยถ้วยก็แตกก็อยากอายเด้เนาะ นี่ประมาณนี้ เนาะท่านผู้ชม คือเยิ่มออกข้างจังสิ อื เป็นปกติเด้อ โอ้ เป็นที่น่าพอใจอยู่ ท่านบ่ท่าเนี่ยมันสิออกส่ำใดเนาะ ท่านบ่ท่าก็ออกอยู่ครับ แต่ว่าออกบ่หลาย ก็ออกปกติแหละ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ แต่ว่าข้อดีของมันคือเฮาเฮาได้เว้น เว้นมือ เฮาจะไม่เหนื่อยเนาะ ตะกี้เฮากรีดสองพักหนึ่ง เนาะ ทีนี้เฮากรีดหนึ่ง พักหนึ่งนี่ น้ำยางก็ได้เท่าเก่านี่ เราก็เบาแรง แต่ว่าเสียตังค์ เนาะ ที่ซื้อยามาทา เออ แล้วก็เปลืองน้ำกรดเด้จังซี่นะ <laughs> น้ำกรดนี่ต้องเอาให้อยู่เนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวสิเฮ็ด คลิปผสมน้ำกรดให้เบิ่ง เออ น้ำกรดนี่ต้องผสมเอาให้อยู่ สูตรบ่าวจิมผสมกรดฟอร์มิก นี่เป็นอะไรผลผลิต สวนนี่โอ้ยหกช่วงนี้ บ่ได้พัฒนาเนาะ เออ บ่ทันได้พัฒนา นี่ปุ๋ยคอกก็ใส่แหละ ปุ๋ยคอกในยามฝนตกนี่หากมันขึ้นมากินนี่ ปุ๋ยคอกก็ใส่บริเวณนี่แหละหากมันขึ้นมากินเนี่ย หมดสภาพแหละ หมดสภาพปุ๋ยคอกแหละ เออเป็นดินแหละเปลี่ยนเป็นดินแหละเสร็จตัวเป็นดินแหละใส่บริเวณนี่แหละปุ๋ยคอกก็ได้ ใส่ช่วงหน้าแล้งเนาะ บางคนย่านย่านมันเป็นเชื้อราย่านอยู่หันละเจ้า นี่ใส่อยู่นี่ <laughs> ต้นนี้นายางตายหนึ่ง นี่ นี่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ ยางที่เจริญเติบโตนี่เขาเบิ่งสะเก็ดมันนี่ เขาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นดีๆนี่ มันจะตกสะเก็ดได้ดีครับนี่มันขยายตัวนะท่านผู้ชม นี่ส่วนมากยางเบาจิมมัน ยางตายหนึ่งต่างหากเด้ สะเก็ดมันหลุดนะมันต่างหากเด้ บางคนบ่เข้าใจ บ่บ่บ่เข้าใจบ่ใส่ปุ๋ย เนาะต้นมันบ่ใหญ่นี่ต้นมันสิใหญ่เห็นบ่สะเก็ด สะเก็ดมันลอก อืมเออถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ อืม ต้นนี้บ่ทันได้ขยายโต <laughs> นี่ ตอนนี้ เอาไปเบิ่งอีกแถวหนึ่งแถวติดหนทางเดี๋ยวพาไปเบิ่งแถวติดหนทาง โอ้ยแถวแถวติดหนทางนี่ตายหมดเลยยาง นี่ นี่เจ้านี่ เจ้านี่ เจ้านี่ห่างจากถนน เจ้านี่ห่างจากถนนอยู่ เป็นสองเมตรอยู่ สองเมตรอยู่ รถก็ไปทางพุ่น เออ เมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืนนี่ แต่ว่ายางกรีดได้อยู่ บ่าวจิมมากรีดนี่แต่ว่าสวนบ่าวจิมนี่รถนั่นไปซินี่ รถเขาแก่อ้อยแก่มันนะ เออตะกี้มันบ่ได้เป็นทางแดงจังซี่ว่าท่านได้เสริมขึ้น เป็นทางปกติที่เฮาไปนะ นี่นี่รถผ่านไปผ่านมามันเหยียบน้ำยางแตกออก บ่มีน้ำยางเลย <laughs> หน้ายางตายเบิดท่านผู้ชม แถวนี้นะ นี่ ตายก็บ่ต้องย้านเด้อเฮาก็หาขึ้นไปเจาะเทิงๆ เก็บเกี่ยวผลผลิต ให้ได้เยอะที่สุดเนาะ นี่ใส่ตัวนี้ เออ พอได้แต่ว่าต้นต้นยางตายเด้นี่ หน้ายางตายหนึ่งนะนี่ นี่ถ้าหน้ายางตายหนึ่งนะมันไม่สะเก็ดมันจะต่างกันนี่ สะเก็ดมันจะใหญ่ๆเนาะมันบ่แม่นเด้ แบบแบบแบบที่ว่าแบบที่ว่าขยายโตน่ะเป็นอะไรน้ำยาง พอเฮาโตมื้อนี้ แต่เฮาก็อย่าไปทิ่มมันไว้ซื่อๆหาที่เปิดให้มันได้ครับท่านผู้ชม หาที่เปิดเฮาก็เจาะเบิ่งเอาปลายมีดจิ้มเข้าไป สันมีดน่ะจิ้มเข้าไปจังซี่เฮ็ดคือลีนสิจิ้มมองใดมีน้ำยางเยิ้มออกมา แสดงว่าหน้ายางบ่ตายเฮาก็มากรีดแล้วนี่ นี่เห็นบ่ อย่าไปทิ่มไว้ผู้ลางคนอู้ยยางขามซื่อๆเนี่ยป้ายป้ายฮอร์โมน ฮอร์โมน ตัวนี้เป็นอะไรมื้อนี้ ได้เครื่องถ้วยอู้ยถ้วยแตกเด้นี่ มันหลุดมันลวดคนละเบอร์โอ้ย เอ้ามื้อนี้บ่าวจิมสิไปหยอดน้ำกรดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับบ่าวจิมเนี่ยเออ เป็นกำลังใจให้กันชาวสวนยาง ถ่ายให้เบิ่งเนาะผู้ลางคนยังบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นว่าท่าอะไรผู้ลางคนบ่เคยท่า บ่อยากเว้าผลเสียหรอกเว้าผลดีเออท่าแล้วก็รวยแล้วได้เงินแหละ <laughs> ผลเสีย ผลเสียผู้ลางคนบ่ท่าบ่ท่าว่าสัญญาณนายางตายหนึ่ง เออกัดแขวเจ้าของรถเออตอนนี้มีนายางตายหนึ่งวะ แต่ว่าต้องต้องมีระบบระเบียบเนาะเฮาใส่นี่ต้นนี้แถวนี้ติดหนทางนี่ตายเซ็ตเลย ต้นใหญ่ๆนะยิ่งตายนี่ท่านผู้ชม เฮ้ย เสียดายเนาะมันตายหลายเนาะ ต้นใหญ่ๆนะ แต่ข้างในไม่เป็นไรครับข้างในไม่เป็นไรครับข้างในสวนไม่เป็นไร เออ นี่ปลูกไว้หลายรุ่น หลายรุ่นตัวนี้ตัวนี้เป็นสองหาหนึ่ง สองหาหนึ่งตัวนี้หกปีละ ไถรอบสุดท้ายละ ไถกบไว้ละเออแล้วก็สิพ่อละสิเศร้าไถละ นี่หกปีบางคนบ่กล้าไถ เขาก็ไถไถนี่ยามนี่ แล้วก็มีอีกรุ่นพุ่นน่ะ รุ่นหกร้อยพุ่นน่ะปลูกสลับกันไปยาง หกพันหกร้อย ตัวนั้น ตอนนั้นยางก็สองปีละตอนนั้นเออ เอ้ามื้อนี้ไปล่ะบ่ได้เว้าหลายหรอกเรื่องยางพารานี่ เว้าหลายแล้วมันคันแขวมันนะบางคนเฮ็ดบ่เป็นนะ อยากบอกเขาหรอก อยากบอกแบบถ้าพ่อกันนี่อยากบอกเขาแต่ว่ามันสิเป็นการหักหน้าเขา เออก็บอกในคลิปนี่ล่ะเนาะผู้ใดติดตามก็เป็นประโยชน์เอ้า เนาะผู้ใดบ่ ติดตามก็ถือว่าพลาดโอกาส <laughs> เอาสวัสดีสำบายดีเตะลึงไปแล้ววันนี้